ค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่ เก้าสิบแปด ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋า จ้า สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า เก้าสิบแปด ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ้ะ มาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะพี่ ชิ้นแรกนะคะ นี่จ้ะพี่ เป็นพระกุนะพี่เนาะ นะจะซูมพี่เห็นชัดๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ ลักษณะเหมือนพระกุแบบนี้จ้ะพี่ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นของเก่าเนาะ เนื้อออกสำริดนะพี่นะ นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ องค์นี้นะคะพี่ขา องค์นี้นะคะพี่ขาหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ พี่ท่านใดชื่นชอบนะ ทักหานัดได้เลยนะคะ หกร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะ นี่จ้ะพี่ อันนี้จะเป็นคล้ายๆพระสิงห์หนึ่งนะพี่ นี่องค์เล็กๆขนาดห้อยคอได้นะคะพี่ นี่สวยงามแบบนี้นะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ จ้ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ หกร้อยบาทเช่นกันนะ โปรโมชั่นองค์ละหกร้อยพี่สามารถซื้อจับคู่ได้นะคะพี่ขาจ้ะจับคู่จะเหลือที่ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ พี่ขานี่องค์นี้จ้ะเป็นฤาษีนะคะพี่ เนื้อแบบคล้ายๆเงินยวงอ่ะพี่นี่ออกขาวๆคล้ายๆเงินโบราณอ่ะพี่ นี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ขาหกร้อยบาทเช่นกันเลยจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นพระพิฆเนศนะคะพี่ขาพระพิฆเนศนะคะพี่นี่ปางยืนนะคะพี่ขึ้นคอได้เช่นกันนะคะพี่เป็นคล้ายๆพระกุเนาะหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะต่อมานะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อทองนะคะพี่ค่ะหลวงพ่อทองค่ะค่ะเป็นของเก่านะคะพี่เป็นพระเก่าแบบนี้เลยหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทองนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะหลวงพ่อทองนะคะพี่ขาไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่สำหรับหลวงพ่อทองนะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้าพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ขานี่จ้ะพี่จ้ะพี่จ๋าพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ขานี่ค่ะสวยงามแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะองค์ละหกร้อยบาทเช่นกันนะคะจ้ะต่อมานะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาค่ะหลวงพ่อแก้วนะคะพี่หลวงพ่อแก้วนะคะพี่นี่จ้าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ขากรอบสวยๆแบบนี้เลยจ้ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะต่อมานะคะพี่เป็นหมากทุยค่ะพี่หมากทุยนะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมนะพี่เนาะนี่ จ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะหกร้อยบาทจ้าต่อมานะคะพี่จะไปที่องค์ละเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยเป็นพระกริ่งนะคะพี่คะ พระกิ่งนะเก่าๆแบบนี้เลยเสียงกิ่งดังกังวานเลยนะคะพี่ เขย่าดูแล้วนะคะพี่เสียงกิ่งดังกังวานเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะอันนี้ มีรอยจานแบบนี้เล็กน้อยนะคะพี่ขา เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่สำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขา นี่จ้ะ ด้านหลังนะคะพี่ ด้านข้างนะคะใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทนะพี่ท่านใดชื่นชอบนะคะเจ็ดร้อยบาทต่อไปเป็นเหรียญนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่ขาวัดสัตหีบเนาะเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ปีเจ็ดสามนะคะพี่ด้านข้าง จ้ะเหรียญนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกัน อันนี้ไม่ทราบที่เลยพี่นี่เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ค่ะ ปีสองหนึ่งนะคะพี่วัดกาหลงหลวงปู่สุดหรือเปล่าพี่วัดกาหลงนะพี่เนาะนี่สมุทรสาครหลวงปู่สุดพี่วัดกาหลงนะคะพี่ค่ะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ <coughs> หกร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้าพูดผิดเจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะจ้าพี่ นี่จ้าหลวงพ่อพรหมนะคะพี่วัดขนอนเหนือนะจ้าพี่ นี่จ้าอยุธยานะพี่เนาะนี่ ประหลัดพรหมนะคะพี่นี่จ้ะ เหรียญนี้นะคะพี่ขา จ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทต่อมานะคะพี่ นี่จ้าปากน้ำจ้ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ปากน้ำนะจ๊ะแบบนี้นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทนะ ต่อมานะจ๊ะพี่ เป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ นี่หลวงปู่เอี่ยม เหรียญหลวงปู่เอี่ยม <coughs> จับกรอบมาแบบนี้นะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะรายการต่อไปจะไปที่องค์ละเก้าร้อยแล้วนะคะพี่ขา เป็นนี่จ้า หลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินนะเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ฝึกๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ หลวงพ่อเงินนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะองค์นี้เก้าร้อยบาทนะ องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองพี่ องค์ที่สองนะคะพี่จับกระเช้ามาแบบนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่หานี่ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่จับกระเช้ามาสวยงามมากเลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐานจะมองไม่เห็นนะพี่เพราะอยู่ในกระเช้าเนาะนี่องค์นี้นะคะพี่หา จ้ะ เก้าร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเก้าร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่เป็นเสือนะพี่เนาะเสือ <coughs> ตัวโตๆแบบนี้เลยพี่ เสือของอาจารย์เฮงนะพี่นะนี่วัดเขาดินนะพี่เนาะนี่เก่าๆแบบนี้เลยเสือนะจ๊ะพี่ สำหรับเสือนะคะพี่ขาจ้ะ เก้าร้อยบาทนะคะพี่เสือเก้าร้อยบาทนะจ้ะ ต่อมานะจ๊ะ นี่จ้ะพี่ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองพี่องค์นี้สวยมากเลย เป็นรูปหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยวัดโพไซทองนะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จ้ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ขาองค์นี้นะคะพี่เก้าร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่หลวงพ่อไปจ้ะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปจอบนะจ๊ะพี่ เหรียญนี้สวยงามมากเลยนะคะจ้ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ จ้ะสำหรับหลวงพ่อไปนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะจ้ะต่อมาหลวงพ่อปานนะคะพี่ขาหลวงพ่อปาน นี่ค่ะพี่นั่งบนเม่นนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ เก่าๆแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ เก้าร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะ จ้าพี่ต่อมานะคะมาชมหนุมานนะคะพี่ค่ะ หนุมาน จ้ะ หนุมานนะคะพี่เป็นไม้มงคลนะคะพี่แกะเป็นหนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่นี่จ้า เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เก้าร้อยบาทเช่นกันนะจ๊ะพี่สำหรับหนุมานนะเก้าร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะพี่รายการต่อไปนะมาชมตะกรุดพี่ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่บุทองค่ะพี่นะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมบุทองนะพี่นะเนี่ย พี่ท่านใดชอบนะคะนัดจะใส่หลอดให้ได้นะคะพี่ขา จ้ะสำหรับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมบุทองนะคะพี่ อ่าเก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะนี่ เราจะใส่หลอดตะกรุดไปให้ได้เลยนะคะพี่ขานี่ค่ะ เนาะเราก็บวกเพิ่มไปนะคะทางร้านมีบริการนะคะพี่มีหลอดตะกรุดขายนะคะพี่ขานี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับสวนตะกรุดนะคะอันนี้เป็นบุทองนะพี่นะบุทองนะจ๊ะ ต่อมานะรายการต่อไปนะคะพี่เป็น คชสิงห์นะคะพี่ คชสิงห์ จ้ะ ใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้นะคะพี่ขา สำหรับคชสิงห์นะคะพี่ จ้ะ หนึ่งพันสองร้อยนะคะพี่ตัวที่หนึ่งนะหนึ่งพันสองร้อยนะ ตัวที่สองนะคะพี่ขา เป็นสิงห์ตาแดงนะคะพี่ขาหลวงพ่อหอมนะพี่เนาะนี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ค่ะพี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ขา หนึ่งพันสองร้อย นะจ้ะพี่ต่อมาเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาสิงห์หลวงพ่อเดิมตัวไม่เล็กนะพี่นะตัวใหญ่ขึ้นคอได้เลยจ้ะขนาดกำลังสวยเลยใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่ขา หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันอ่านี่จ้ะต่อไปเป็นเสือหลวงพ่อปานนะคะพี่เสือจิ๋วนะพี่เนาะตัวเล็กๆเสือจิ๋วจ้ะพี่ก้นกลมกิ๊กแบบนี้เลยพี่มีรอยจานสวยงามเลยค่ะพี่ค่ะอันนี้เก้าร้อยนะจ๊ะพี่สำหรับเสือจิ๋วเก้าร้อยนะจ๊ะจ้ะพี่ต่อมานะเป็นมีดจ้ะพี่มีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีดมีดสาริกาหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเป็นงารัดแหนบมาแบบนี้นะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยเป็นงานะพี่นะประกันงาให้เลยนะคะพี่ชิ้นนี้นะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย นะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อย สวยงามมากเลยพี่นี่เอาไปขึ้นคอได้เลยนะคะใส่ตรงนี้ค่ะจะมีห่วงมาให้นะพี่เนาะของขึ้นคอได้เลยหรือไปเลี่ยมกันน้ำก่อนก็ได้นะคะพี่ชิ้นนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะพี่สำหรับ อี พี นี้นะคะนัทต้องขอกราบขอบคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่สวัสดีค่ะ